สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันในรอบดึกนะครับผมเนาะก็จะเป็น ลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่สองนะครับผมเนาะเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับผมไม่ได้ลงให้เนาะแต่ว่าลงให้ในกลุ่มนะครับพี่ๆสำหรับลาวกาชาดนะครับ ค่ำคืนนี้ ก่อนไปรับชมนะครับนะน้องแอดก็ขอแจ้งพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะก็ เดี๋ยว แนวทางลาวพัฒนานะครับขอแจ้งลาวพัฒนาเนาะก็คือ ปกติแล้วนะครับที่ ที่เขาเลื่อนมาจากวันที่หนึ่งเนาะเป็นวันแรงงานของพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับเนาะก็ว่าจะออกผลวันที่ที่สองนะครับคืนวันที่สองเนาะแต่ก็ไม่ได้ออกนะครับพี่ๆเนาะสรุปแล้วออกวันที่สามนะครับพี่ๆเนาะ นะครับออกวันที่สามนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลงให้ตั้งแต่เช้านะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาท่านใดที่ติดตามรับชมก็อย่าลืมเข้ามารับชมนะครับในช่วงเช้าเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ สำหรับลาวกาชาดนะครับพี่ๆในค่ำคืนนี้นะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับ ตัวเน้นนะครับผมเจ็ดสอง เจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งสองนะครับผม เจ็ดสองนะครับเจ็ดห้า หนึ่งสอง ส่วนนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลข ห้ากับเลขหนึ่งนะครับพี่ๆ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวเน้นจะเป็นที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับผม เนาะลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ ค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ผมให้ไปที่เลขพี่น้องนะครับ แปดกับเก้านะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์เนี่ยผมชอบเก้าเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับสามตัวแปดเก้าหนึ่งนะครับพี่ นะครับผมแนวทางในรอบดึกก็ประมาณนี้นะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้พี่ๆสมาชิกค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ